สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมือนวาด Garden นะคะ วันนี้เนี่ยพี่สาวอยากได้ต้นกุหลาบนะคะ เราก็เลยไปร้านต้นไม้กันค่ะ พอมาถึงร้านต้นไม้นะคะ เจอเลยค่ะ ต้นคูนดอกสีขาวยังไม่เคยเจอนะคะ วันนี้เราก็เลยมาทำความรู้จัก คูนดอกสีขาวกันให้มากขึ้นนะคะ ต้นคูนดอกสีขาวเนี่ยจริงๆแล้วก็มีอยู่สองสายพันธุ์ละค่ะ พันธุ์หนึ่งก็จะมีกลิ่นหอม แต่อีกพันธุ์หนึ่งก็จะไม่มีกลิ่นหอมนะคะ พันธุ์ที่มีกลิ่นหอมเนี่ยก็มีถิ่นกำเนิดจากเมืองโฮโนลูลูนะคะ เมืองหลวงของรัฐฮาวายประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ส่วนดอกคูนสีขาวที่ไม่มีกลิ่นหอมนะคะ ก็ไม่ทราบว่ามีถิ่นกำเนิดมาจากไหนนะคะ แต่มีลักษณะดอกเหมือนกันทุกประการเลยค่ะ แต่แตกต่างกันที่มีกลิ่นหอมกับไม่มีกลิ่นหอมเท่านั้นล่ะค่ะ คูนดอกสีขาวชนิดมีกลิ่นหอมนะคะ ก็เป็นไม้ยืนต้นผลัดใบสูงถึง แปดถึงสิบ เมตรเลยค่ะ ใบก็ประกอบด้วยแบบขนนกออกเรียงสลับกันนะคะ ดอกก็ออกเป็นช่อขนาดใหญ่ห้อยลงตามซอกใบแล้วก็ปลายกิ่งนะคะ ช่อดอกเนี่ยก็จะยาว เอ่อ ได้ถึง ยี่สิบถึงสี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ ใหญ่แล้วก็ยาวกว่าดอกคูนชนิดอื่นนะคะ ช่อก็จะฟ้างประมาณ เอ่อ สิบ เซนติเมตรนะคะ กลีบเขาเลี้ยงเขาก็จะมีรูปแบบรีแกมรูปไข่หรือรูปไข่กลับนะคะ กลีบดอกเขาก็จะมี ห้า กลีบรูปรีฟ้างแล้วก็ใหญ่กว่ากลีบดอกคูนชนิดสีเหลืองเยอะเลยค่ะ ดอกคูนสีขาวสดใส กลีบเขาก็จะมีลายปะเป็นเส้นสีน้ำตาล ลักษณะดอกตูมบริเวณปลายดอกก็จะเป็นสีเหลือง ดอกมีกลิ่นหอมคล้ายดอกบัวนะคะ การออกดอกนะคะ ก็จะออกดอกในช่วงหน้าร้อนนะคะ ประมาณเดือนกุมภาถึงเดือนพฤษภาคมของทุกปี เหมือนต้นคูนสีเหลืองเลยค่ะ ช่วงปีแรกๆนะคะ ช่อของเขาก็จะสั้น ดอกก็จะน้อย แต่เมื่อปลูกไปหลายๆปีนะคะ ดอกเขาก็จะดก ช่อเขาก็จะยาวขึ้น แต่ถ้าให้ออกดอกดกนะคะ ต้องงดน้ำก่อนออกดอกหลายๆเดือนเลยค่ะ การขยายพันธุ์นะคะ ก็ทำด้วยวิธีติดตาค่ะ จะทำให้สีของดอกเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลง ถ้าขยายพันธุ์ด้วยวิธีอื่นนะคะ สีของดอกสีขาวเนี่ยก็จะไม่เหมือนเดิมเลยค่ะ ต้นคูนดอกสีขาวนะคะ ก็ชอบดินทุกชนิด ชอบน้ำน้อย ชอบแดดจัดค่ะ เป็นพืชสมุนไพร มีสรรพคุณทางยา ปลูกประดับสวน ปลูกให้ร่มเงา ดอกมีสีสันสวยงามนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ